ถ้าลืมไม่เป็นไร
ทำไมลูก
ว่าไง
เจ้าค่ะ
เล่ามาลูก
แก้วจำได้หมด เด็กแก้วจะเล่าให้ฟังเองเจ้าค่ะหม่อมแม่
เล่ามาเล่ามาลูก
เฮ้ย
มึงมีอะไรเนี่ยฮะ
ฟังเจ้าค่ะ
เสด็จแม่
ปิ่นทอง
ฟังด้วย ฟังด้วย
มันยังไงกันฮะ
อ่าว่ามาเลย
เป็นลูกใครจะได้ล่ะลูก
โอ้
นั่งนั่งกับย่าลูก
แม่จึงดูจึงด่านะผัวจ้าผัวจี
ร้องแปลกๆเว้ยหัวหน้าวันนี้
ทำไมกูก็ร้องทางตรงของกูบ้าง
เอา เอาให้สุดเอาดีๆ
แม่ฉันดูฉันด่า
นั่นแน่
นะผัวจ้าผัวจี
นี่
ร้องทางไหนวะ
เจ้าภาพปีหน้าหาพรเทพนะ
หาเรานี่แหละแต่เล่นเรื่องอื่น
กูก็ขี้เกียจเล่นเสียงบ้างสิ
เอาทางตรงร้องทางตรง
ลืมน้องแก้วแล้วหรือพี่
ใคร
เมื่อครั้งที่ ริมคลองพระประพาส เรือผ่านแก้วอยู่สถานริมท่าพระจอดเรือเข้ามาหา
ก็บอกไม่รู้เรื่องพระเจ้าค่ะ เฮ้ย
มาจ้าจา ตาจ้อง พอแก้วนิ่ง
ไม่จริงใช่ไหมลูก
วิ่งหนี พระรีบปีเข้าปั้ม
โอ้โห
จริงเหรอลูก
หา
ก็บอกไม่เคย
ปีหกตกความเออ
โอ้โห
ตายแล้ว
เอาลูกปิง
ตกความตกความเหรอตกความแก้วเฮ้ย
เอาเลย
พี่ทอง
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด
ระวังมันสู้มันสู้
โอ้ย
อีนี่คงกระหายมานานสิท่า ฮะ
หม่อมพ่อดูออกเลยเดี๋ยวจะเขาบอกจะกระหาย นี่ถ้าไปเป็นเหมือนกันดูไม่ออกนะ
ไอ้พ่อเขาเตือน
ฮะ
เขาเตือนเฉย
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
หาบก็หม่อมจะกำลังเล่าให้ฟังเลยเจ้าคะ
ไม่จริง
ฟังก่อนอย่าเพิ่งถาม เดี๋ยวกูลืมก่อนไม่ได้เล่นนาน
โอ้ย ตบความแล้วปีหกตบความ
เออปีหกตกความปั๊มจนน้ำไหลนอง
เร็ว
พระจับตรงนั้น
เฮ้ย
จับตรงนี้
โอ้โห
พระจับไอ้นี่จับไอ้หน้านี้
เอ้ย มาขำตอนนี้เนี่ย จับอะไร
คนหัวเราะหัวเราะไม่ได้เหรอ
หัวเราะตรงท่อนอื่นสิ
จับอะไรรู้ไหมล่ะรู้
จับอะไรอ่ะ
รู้ว่าจับอะไร
รู้อะไรฮะ
ฮะชอบจับอะไรล่ะ
โอ้โหจับมือไง
อ่ะดู ฮะฮะ
จับหัวแก้วเสด็จพ่อ
อ่ะเบลรู้ไหม
ลูก
จับตามอง
รู้ไหมว่าพี่เขาชอบจับอะไร
อ่ะ
จับอะไร
ฮะ
พูดไม่ได้เดี๋ยวกูวาดรูปให้ดูแล้วกัน
ปากดีนะมึงพูดเป็นโกหกเสด็จพ่ออย่าไปฟังมันพระเจ้าค่ะ
นะจับตรงนั้น จับตรงนี้
อ๋อ
แล้วจับไอ้นี่ จับไอ้นั่น
โอ้โห แก้ว
แก้วปิดเอาไว้ไม่ทันเลยเกิดอาถรรพ์ตั้งท้อง
พูดเท็จแล้ว
มีลูกปิ่นทองแท้ๆเชิญท่านมาแลมาเลี้ยว
ไม่ใช่ลูกมึง
ตรวจ ดี เอ็นเอ ที่เชียว ยีนเลือดกรุ๊ปเดียวที่ทอง
เออ มึงว่ามันสนใจมึงบ้างไหม มึงลองดูดิ
ตื่นยัง
นี่กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ากูใช่แม่มันจริงไหม
เออยิ้มยี่สิบ ยิ้มยี่สิบ
เห็นไหม หน้าบล็อกเดียวกันเลยเจ้าค่ะหม่อมแม่
โอ้โห
อ่าเหมือนยายชา
ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เชียว ยีเลือดกรุ๊ปเดียวพี่ทองแก้วเป็นแม่มาเชิญมามองถ้าหากวันน้องโกหก
ไม่ใช่แม่
ท้องก็ลายไหลก็ตกดูสิอกก็พอง
โอ้โห โอ้โห
บอกผัวไม่รัก
จะอ้วก
ที่ชอบยังโต้ตอบบังคับเห็นริ้วรอยในร่างไม่รับให้ศาลประทับรับฟ้อง
เอื้อ โอ้โหจะฟ้องด้วยเหรอ
จะฟ้องศาลเหนือศาลใต
โอ้ย้ฟ้องเยอะ
ก็ฟ้องกันได้
โอ้โห
ทุกศาล
มึงอะมือพื้นที่มาก
ฟ้องสรยุทธ์ออกรายการ
สรยุทธ์ด้วย
จะฟ้องประจานเสียให้ก้อง
ที่ฟ้องยังเลยนะ
ลองถามคนดู แถวนี
โอ้สองค้นดูด้วย
ถามนารีทั้งชาติเมียไม่มีผัว สังวาส
ว่าอะไรท่าเนี่ย
อะไร
อะไรปรบมือเหรอ
ปรบมือไงเรียกพวกไง
เรียกพวกด้วย
เมียไม่มีผัวสังวาส
เสด็จพ่อ
เมียก็ไม่อาจ จะท้องพวกพูดง่ายๆงี่เง่าเห็นมีแต่เหล่า
เฮ้ย
ปิ่นทอง
โอ้ยแก้ว
โอ้โห อะไรวะ ด่ายกเหล่าได้ไงเนี่ยฮะ
ว่า
พี่ทองอย่าไปยอมมัน
ว่าเราเหรอ
แกไม่ได้ตั้งใจพูดเจ้าค่ะแต่มันคือเรื่องจริงเจ้าค่ะ
มันด่าทั้งหมดเลย
เจ้าอีขี้กากนางแก้วตอแหลอีกแล้วลวงโลก
ทำไมพระพี่ทอง
ไม่ขอโทษครับ
ทำไม
พูดเลยไป มันมันเป็นกรพาไป
ทำไมพูดจาหยาบคายอย่างนี้เลยคะ
โอ้ยปาก ก็กรพาไปเว้ย
แก้วไม่ดื่มกาแฟใช่ไหมคะ
ลูกเกิดกับเองหรือก็ข้าไม่มีข้อเกี่ยวข้องเฮ้ยหากเป็นลูกแหมมึงกวนทำไมเนี่ย หากเป็นลูกน้อยมาดี เฮ้ยไปเดินจี้เลย
ทำไมอ่ะ
หากเป็นลูกน้อยของมณี
เมียที่บ้านก็จี้ติดติดอย่างนี้ไม่
เฮ้ย
ไม่เห็นบ่นบ้างอะ
ไม่เคยจี้ ถึงไหนแล้วกูถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงเอ่อ วัดน้อยอยุธยา
ไม่ใช่ น้อยสุวรรณราม
หากเป็นลูกน้อยมณี ตัวข้ายินดีรับได้
เป็นลูกแก้วนะเจ้าค่ะ
ไปเอาลูกเขามาให้
ปิ่นทองลูก
หรืออีกใจจองหอง กูเกลียดเกลียดมึงมากมายไม่อยากชะไม้ตามองเสด็จพ่อช่วยลูกหน่อย
สู้เขาลูก
เจอพ่อกู
แม่อยู่ข้างหนู
หม่อมแม่ต้องช่วยแก้วแล้วเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อปั่นปั่น